ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับ เข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมาด้วยตลอดด้วย คลิปนี้เนี่ยแนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับงวด หนึ่งกรกฎาคม ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเราไปชมกันเลย เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชม เจ้านี้รัชนกเด่นบนตัวเดียว ฝากมาเจ็ดตัวเดียวฝากมาเจ็ดตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาเจ็ดตัวเดียว แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเจ็ดตัวเดียวเช่นกันก็ขอบคุณมากเลย สำหรับแนวทาง ต่อมาครับต่อไปเจ้านี้ครับ ฝากมาตัวเดียวล่าง ฝากมาล่างตัวเดียวเป็นแนวทาง ฝากมาเจ็ดหนึ่งตัว ฝากมาเจ็ดหนึ่งตัว อดีตที่แล้ว ก็ฝากมาสาม สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเจ็ดตัวเดียว ต่อมาครับเจ้านี้เอ้ย ฝากมาแนวทาง คู่บนเหลือเด่นเน้นนะ ก็ฝากมา เหลือเด่นสองเจ็ดเจ็ดสองสองแปดสองเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเน้นเลยสามเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะ ชุดเต็มก็มีหลายชุดครับนะ เทปหน้าจอ ต่อมาเลยเจ้านี้ครับรัชนกมีโชคแนวทางชุดสามตัว ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ห้าเก้า เน้นศูนย์เจ็ดหนึ่ง ระวานเบิร์นนอเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาครับเจ้านี้คี ฝากมาแนวทาง คู่บน ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองเจ็ดสองแปดสองเก้า ฝากมาเก้าคู่เน้น คู่ขีดเส้นใต้สีแดง เป็นแนวทางของแก้ ต่อมาครับเจ้านี้ครับนะ ฝากมาชุดบนชุดสองตัวบน มีหลายชุดนะ แคปหน้าจอได้เช่นกัน ห้าสามศูนย์ห้าสามสามห้าสามสี่ห้าสามเก้า ห้าสี่หนึ่งห้าสี่สามห้าสี่สี่ห้าสี่เก้า ห้าห้าศูนย์ห้าสามห้าสี่ห้าห้าเก้า ห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดเก้านะ ก็มีคู่สองตัวบนด้วยสิบหกชุด ต่อมาเลยเจ้านี้ครับโกลนเกนุษฝากมาแนวทางสองตัวจับคู่กันเลยเนาะ อดีตที่แล้วก็ผ่านสามศูนย์ศูนย์สาม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสามแปด สามแปดเจ็ดสองจับคู่สามเจ็ดเจ็ดสามสามสองสองสาม แปดเจ็ดเจ็ดแปดแปดสองสองแปด เน้นสองสามรองเจ็ดแปด ต่อมาใบนี้ครับออเดนครับฝากมาวิ่งแปด แล้วก็สาม ดึงสามห้าแปดสามเจ็ดหกสี่ เก้าหกสามหกแปดสี่คู่แปดสามหกสี่ห้าเก้า แปดหนึ่งหกสามแปดสี่หนึ่งสองเก้าสี่ สองห้าสี่หนึ่ง ต่อมาครับเจ้านี้ครบล่าง ครบล่างสามตัว สี่ห้าเก้า สี่ห้าเก้า ตัวเต็มก็คือสามสี่ห้าเก้าดึงสี่ห้าเก้า อดีตที่แล้วหนึ่งสองสามหกเก้าศูนย์ก็ดึง สามเก้าศูนย์สรุปแล้วผ่านสามศูนย์ศูนย์สาม ต่อมาเลยเจ้านี้ครับหนุ่มตาคลีวินบนเจ็ดตัวเดียว ชุดสี่เจ็ดเก้าสี่เก้าเจ็ดเจ็ดสี่เก้าเก้า สี่เจ็ดเก้าเจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดสี่เก้าเจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดหกชุดรอง สี่เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์เจ็ด หนุ่มตาคลีก็แบ่งปันแนวทางมาอีกหนึ่งใบต่อมาเลย เจ้านี้เอ้ยก็เป็นแนวทางวิ่งล่างตัวเดียว ฝากมาวิ่ง วิ่งสี่นะฝากมาวิ่งสี่ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็วิ่ง สาม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาวิ่งสี่หนึ่งตัว ก็ขอบคุณมากเลย สำหรับแนวทาง ต่อมาครับ เจ้านี้ครับ ก็เป็นแนวทาง ทองสาริกาฝากมา คู่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสามห้าแปดห้าห้าเก้า ศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเก้า สองเก้าสามเก้าสี่เก้าหกเก้าแปดเก้า ทองสาริกาต่อมาเลย เจ้านี้ก็ฝากมา คู่สองตัวเจ็ดหนึ่งศูนย์สาม และก็ เจ็ดสามห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้า เจ้านี้ก็ฝากมาหกคู่ ต่อมาเลยเจ้านี้ครับร้อยบน ร้อยบนตัวเดียว เจ้าของแนวทางก็ฝากมา สองฝากมาสองหนึ่งตัว อดีตที่แล้วก็สอง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสองหนึ่งตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลต่อมาเจ้านี้ แนวทางครบสิบหน่วยบน เจ้าของแนวทางก็ฝากมาชุดเต็ม หนึ่งสองสามสี่เจ็ดเก้า หนึ่งสองสามสี่เจ็ดเก้าดึงเจ็ดกับเก้านะ หนึ่งสองสามสี่เจ็ดเก้าดึงเจ็ดกับเก้า แนวทางสิบหน่วยบน ต่อมาครับใบนี้ครับ ขนมไทย ฝากมาชุดเดียว สองสี่เก้า สองสี่เก้าคู่สี่เก้าการสี่หก การกลับหัวเก้าเป็นหก ก็การสี่หกคู่สองตัว ก็ ขอบคุณมากเลยท่านผู้ชม ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับนะ ต่อมาใบนี้ครับล่างชุดพิเศษ K สิบสาม ฝากมาสองหนึ่งสองหกสองเจ็ด สี่หนึ่งสี่หกสี่เจ็ด ห้าหนึ่งห้าหกห้าเจ็ดฝากมาห้า ฝากมาเก้าชุด สองตัวล่าง ก็ขอบคุณมากเลย ต่อมาเลยเจ้านี้เนาะ ซังคนขี้ตั๋วของสุดท้ายฝากมาหกศูนย์ห้าเก้าศู ห้า เจ็ดศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งห้า ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งห้าหนึ่งหก เก้าห้าเก้าหก ศูนย์หนึ่งห้าหก ศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหก ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน อย่าลืมนะท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะ ก็ขอบคุณมากเลย เราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย